สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันกับหน่วยวันแม่แห่งชาติ
อุ่นใด
ในเดือนสิงหาคมนะคะ จะมีวันสำคัญอยู่หนึ่งวัน คือวันแม่แห่งชาติ ซึ่งจะตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 จึงถือเป็นวันที่ 12 สิงหาของทุกปี เป็นวันแม่แห่งชาติ
ใกล้กัน
เด็กๆทราบไหมคะว่า มีดอกไม้ประจำวันแม่ด้วยนะคะ นั่นคือดอกมะลิ ดอกมะลิเปรียบเสมือนความรักอันบริสุทธิ์ที่แม่มีต่อลูก และมีความยาวนานตลอดไป เปรียบเสมือนสีและกลิ่นของดอกมะลิ ที่ขาวหอมอบอวลตลอดเวลา ดั่งความรักที่แม่มีต่อลูกตลอดไป ความสำคัญของวันแม่ วันแม่แห่งชาติเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญ ที่เราจะต้องระลึกถึงแม่ผู้ให้กำเนิด แม่ผู้เลี้ยงดู และแม่ของแผ่นดิน
ให้เจ้า
เพราะแม่สำคัญที่สุดในชีวิต เป็นผู้อุ้มชู เลี้ยงดูเราตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่
ความหวังของ
การปฏิบัติตนที่ดีต่อคุณแม่ทำได้ง่ายๆ เช่น บอกรักคุณแม่ กอดแม่ มอบพวงมาลัย อวยพรให้แม่ และที่สำคัญอย่าลืมทำในสิ่งง่ายๆ เช่น เก็บที่นอน พับที่นอน พับเสื้อผ้า เก็บของ หรือช่วยคุณแม่ทำงานบ้านง่ายๆนะคะ
ขอน้ำ
การแสดงความรักต่อคุณแม่ เด็กๆสามารถแสดงความรักได้ทุกวันเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมบอกรักคุณแม่ทุกวันนะคะ วันนี้คุณครูดวงไปก่อนนะคะ แล้วเราค่อยกลับมาพบกันใหม่ คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย